สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพรหมยุทธ์ทีวี วันนี้พรหมยุทธ์ทีวีจะมานำเสนอข้อมูลของตัวละครที่มีชื่อว่าเป้ยเป้ยนะครับ โดยข้อมูลของตัวละครตัวนี้เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับ เป้ยเป้ยนะหรือว่าศิษย์พี่ใหญ่เป้ยนะครับ เป็นผู้นำของเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเคอร์ในรุ่นปัจจุบันนะ ระดับพลังวิญญาณในตอนจบภาคเนี่ยก็คือ เก้าสิบห้า นะครับ มีวิญญาณยุทธคือมังกรศักดิ์สิทธิ์แห่งแสง มีวงแหวนวิญญาณทั้งหมดเนี่ยเก้าวงนะครับสีเหลืองสองวง สีม่วงสองวง สีดำสี่วงนะครับ แล้วก็สีแดงหนึ่งวง เป้เป้นะเป็นศิษย์พี่ใหญ่แห่งเจ็ดประหลาดสื่อไหลเคอร์ในรุ่นปัจจุบันนะครับ ปรากฏตัวขึ้นครั้งแรกเนี่ยในตอนอายุ สิบห้า ปีนะ เป็นปรมาจารย์วิญญาณระดับ สามสิบ ปรากฏตัวขึ้นในป่าซิงโตนะครับ พาถังหยาเนี่ยไปหาวงแหวนที่สาม และในตอนนั้นเองเนี่ยก็ได้พบกับห้วยอีห้าวนะครับ แล้วก็ได้ชวนห้วยอีห้าวเนี่ยเข้าร่วมสำนักถังนะครับ เป้เป้เนี่ยเป็นศิษย์คนแรกของสำนักถังนะ แล้วก็เป็นคนรักของถังหยาด้วยนะเจ้าสำนักถังคนปัจจุบันนั่นเองนะครับ ในตอนที่ถังหยาเนี่ยหายตัวไป เป้เป้เนี่ยก็รับหน้าที่เป็นผู้นำแล้วก็เป็นคนคอยดูแลสำนักถังแทนนะครับ เป้เป้นะครับเป็นทายาทสายตรงของอาจารย์ใหญ่อี้เสี่ยวกังแล้วก็หลิวเอ้อหลงนะครับ สืบทอดวิญญาณยุทธมังกรสายฟ้าอสนิบาตนะครับ แต่ว่าเป็นแบบกึ่งกลายพันธุ์นะครับ ต่อมาเนี่ยหลังจากที่มู่เอินจะเสียชีวิตนะครับ ก็ได้พัฒนาวิญญาณยุทธของเป้เป้นะครับให้กลายเป็นมังกรอสนิบาตแห่งแสงนะครับภายหลังเนี่ยเป้เป้ได้รับจิตวิญญาณม้ามังกรสวรรค์มานะครับ วิญญาณยุทธของเป้เป้ก็ได้พัฒนาการอย่างสมบูรณ์นะครับ กลายเป็นมังกรศักดิ์สิทธิ์แห่งแสงนะครับ เป้เป้เนี่ยมีตำแหน่งเป็นผู้นำของเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเคอร์ แล้วก็เป็นสมาชิกของศาลาเทพสมุทร แล้วก็ควบตำแหน่งหัวหน้าของสำนักถังฝ่ายไหนด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูทักษะวิญญาณของเป้เป้กันบ้างนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง ทักษะที่หนึ่งนะครับ กรงเล็บมังกรอัศนีบาตนะครับ ความสามารถก็ตรงตัวนะครับ ก็คือใช้สายฟ้าเนี่ยสร้างมาเป็นกรงเล็บมังกรนะครับ แล้วก็มีพลังในการทำลายล้าง แล้วก็ส่งผลให้เป็นอัมพาตนะครับ ทักษะที่สองนะครับ อัศนีบาตหมื่นอานุภาพ ใช้พลังวิญญาณเนี่ยกลายเป็นงูสายฟ้านับไม่ถ้วน แล้วก็ขยายใหญ่ขึ้นอย่างช้าๆ ก่อตัวเป็นลูกศรสายฟ้าในอากาศนะครับ ถักทออย่างแน่นหนารวมตัวกันเป็นตาข่ายสายฟ้า เอาไว้ดักจับการกระทำของศัตรู แล้วก็สร้างความเสียหายแก่ศัตรูนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ ทักษะที่สามนะครับ อัศนีพิโรธนะครับ เป็นการเพิ่มพลังการโจมตีของเป้เป้เนี่ยมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นอกจากนี้ความแข็งแกร่งแล้วคุณสมบัติของสายฟ้าเนี่ยก็เพิ่มขึ้นเป็นสองเท่านะครับ โดยรวมก็คือท่าเนี่ยเอาไว้บัฟพลังโจมตีนั่นเองนะครับ ทักษะที่สี่นะครับ เสียนมังกรสายฟ้านะครับ ความสามารถก็คือใช้พลังวิญญาณนะครับ รวมกลายเป็นหัวมังกรสายฟ้าขนาดใหญ่นะครับ เพื่ออัดกระแทกเป้าหมาย แล้วก็ทำให้เกิดการระเบิดขนาดใหญ่อันทรงพลังขึ้นมานะครับ ทักษะที่ห้านะครับจักรพรรดิมังกรพิฆาตมารนะครับความสามารถก็คือโจมตีด้วยฝ่ามือสี่ครั้งนะครับก็ทั้งสี่ครั้งเนี่ยจะแบ่งออกเป็นพลังจิตพลังวิญญาณทักษะวิญญาณแล้วก็กลยุทธ์การต่อสู้ทั้งหมดเนี่ยมาหลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียวนะอย่างสมบูรณ์นะครับสร้างฝ่ามือที่ทรงพลังที่สุดนะครับเมื่อศัตรูที่เป็นวิญญาจารย์ชั่วร้ายเนี่ยโดนเข้าไปนะครับจะทำลายจิตวิญญาณการต่อสู้แล้วก็ร่างกายศัตรูโดยสมบูรณ์ครับเป็นทักษะที่มีชื่อเสียงของมู่เอินนะครับแล้วก็สืบทอดต่อมาที่เป้ยเป้ยนะครับโดยรวมก็คือทักษะเนี่ยเอาไว้รับมือกับวิญญาจารย์ชั่วร้ายโดยเฉพาะเลยนะครับทักษะที่หกนะครับจักรพรรดิมังกรสะเทือนพิภพนะครับความสามารถคือรัศมีสีทองเนี่ยขนาดมหึมาถูกสร้างขึ้นแล้วก็ปรากฏเป็นภาพจำลองมังกรแสงศักดิ์สิทธิ์ขนาดใหญ่นะครับทำให้เกิดการระเบิดของสายฟ้าสีทองอย่างรุนแรงทำลายล้างความชั่วร้ายโดยสิ้นเชิงนะครับก็คือทักษะเนี่ยมีผลต่อวิญญาจารย์ชั่วร้ายแบบเต็มๆนะครับต่อไปนะครับเป็นทักษะที่เจ็ดนะครับก็คือเป็นกายแท้วิญญาณยุทธนะครับส่วนทักษะที่แปดแล้วก็ทักษะที่เก้าเนี่ยไม่มีการระบุไว้ในเนื้อเรื่องนะครับว่ามีการใช้ออกมานะครับเรามาดูทักษะเพิ่มเติมแล้วก็ทักษะอื่นๆของเป้ยเป้ยกันบ้างนะครับเริ่มจากทักษะสายเลือดก่อนนะครับมังกรแสงศักดิ์สิทธิ์จุตินะครับทักษะเนี่ยเป็นทักษะวิวัฒนาการของสายเลือดนะครับทำให้ความสามารถทั้งหมดเนี่ยเพิ่มพูนขึ้นอย่างมหาศาลนะครับเช่นพลังการระเบิดของสายฟ้านะครับพลังการทำลายล้างเนี่ยเพิ่มเพิ่มแล้วก็แข็งแกร่งขึ้นมากๆนะครับ ต่อมานะครับเป็นทักษะเขตแดนนะครับชื่อเขตแดนว่าเขตแดนเจ้าแห่งสายฟ้านะครับก็คือการสร้างวงกลมแสงไฟฟ้าสีทองนะครับปล่อยพลังเนี่ยปะทุออกมาจากจุดศูนย์กลางของตำแหน่งนะครับแผ่กระจายไปในรัศมี สามสิบ เมตรนะครับทำให้พื้นที่ภายในเนี่ยดูเหมือนกลายเป็นโลกแห่งสายฟ้าโดยสมบูรณ์นะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นทักษะลับของสำนักถังนะครับก็เช่นพวกวิชาอาวุธลับหรือว่าวิชากำลังภายในเนี่ยเป้ยเป้ยก็ได้รับสืบทอดมาจากสำนักถังเช่นเดียวกันนะครับต่อมานะครับเราจะพูดถึงบทบาทของเป้ยเป้ยในเนื้อเรื่องนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับบทบาทของเป้ยเป้ยเนี่ยเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ตอนที่สองนะครับก็คือตอนที่เจอกับห้วยอีห้าวแล้วก็ชักชวนห้วยอีห้าวเนี่ยเข้าร่วมสำนักถังนะครับแล้วก็พาห้วยอีห้าวเนี่ยเข้าร่วมกับโรงเรียนสื่อไหลเคอร์นะครับต่อมาเนี่ยในตอนจบภาคนะครับเป้ยเป้ยเนี่ยก็เป็นผู้นำของสำนักถังนะครับโดยการพาศิษย์สำนักถังเนี่ยเข้าร่วมกับสงครามสุดท้ายนะครับก็คือศึกชี้ชะตากับจักรวรรดิสุริยันจันทรานั่นเองนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลของตัวละครเป้ยเป้ยนะครับถ้าหากว่ามีข้อมูลตรงไหนเนี่ยผิดพลาดประการใดก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับเผื่อคนที่เขายังไม่รู้เนี่ยจะได้รู้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปของเราจนจบนะครับถ้าหากชอบก็กดไลค์กดแชร์หรือว่า Subscribe ไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ฮะ